หลายคนสงสัยใช่ไหมคะว่าเวลารถ อี วี เข้าใหม่มาเป็นสภาพแบบไหนทำไมมันถึงมีเยอะมากๆเลยที่ราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์ของเรา แล้วมันเข้ามาในสภาพชนหนักหรือเปล่ามาดูคันนี้เลยจ้า MG ZS-EV X สองพันสิบเก้า ตัวทะเบียนนะคะปี สองพันยี่สิบสำหรับเจ้าคันนี้ทะเบียน แปดสามแปดสี่ ค่ะ นี่เป็นรถสภาพซื้อเข้านะคะมีร่องรอยบ้างตามการใช้งานแต่ว่าเดี๋ยวเราจัดการให้นะคะ ข้างในก็คือยังใหม่อยู่เลยค่ะ มีพรมหกปีรอบคันให้แล้วนะจ๊ะแล้วก็ที่สำคัญเจ้าคันนี้ดูดิอันนี้เป็นสภาพซื้อเข้านะคะที่เข้ามาเลยนะ คันนี้ได้อะไรบ้าง ชาร์จหนึ่งครั้งวิ่งได้สูงสุดประมาณ สองร้อยแปดสิบ กิโลค่ะ แล้วก็มี Adaptive Cruise Control ค่ะ มีปัดกลับเข้าเลน มีเตือนออกนอกเลน มีระบบ iSmart Panoramic Sunroof นะคะ คันนี้มีให้ครบเรียบร้อยแล้วนะ เบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold คันนี้ป้ายแดงอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านสองแสนบาทนะคะ เมื่อปี สองพันสิบเก้า ที่เปิดตัวออกมา แล้วก็ไม่มีส่วนลดจากรัฐอะไรทั้งสิ้น วันนี้มามือสองราคาคันนี้นะคะอยู่ที่ไม่ถึง ห้าแสน บาทเท่านั้นสำหรับปี สองพันสิบเก้า แบบนี้ค่ะและใครที่สนใจคันนี้นะทุกคนนะเรามีสายชาร์จฉุกเฉินให้ แต่ในส่วนของตัวชุด Home Charger จะยังไม่ได้มีมาให้นะจ๊ะ จริงๆถามว่ารถที่วิ่งได้ประมาณ สองร้อยแปดสิบ โลต่อหนึ่งครั้งกับการชาร์จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะไม่จำเป็นที่จะต้องไปใช้ Home Charger เลย ถ้าจำเป็นถ้าเร่งด่วนแนะนำให้ชาร์จปั๊มนะจ๊ะ แต่ว่าในส่วนของตัวรถเนี่ยนะคะก็สามารถชาร์จสายชาร์จฉุกเฉินได้ปกติเลยจ้ะ ช่วงล่างดีช่วงล่างแน่นเป็นรถไฟฟ้าที่ถูกลืมและเป็นรถไฟฟ้าที่หลายคนได้ลองแล้วจะติดใจ เพราะฉะนั้นต้องลอง และคุณจะรู้ว่าเงินที่เสียไปกับป้ายแดงที่มันล้านสองมือสองวันนี้เหลือไม่ถึงห้าแสน feeling มันดีกว่ารถไฟฟ้าป้ายแดงห้าหกแสนยังไงนะคะ ใครสนใจคันนี้ทักมาได้เลยจ้า